สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ครับวันนี้ก็จะมาทำการปลูกทุเรียนนะครับ อ่าหมอนทองนะครับ ก็ หลังจากที่ศึกษาดูใน YouTube ถึงขั้นตอนการปลูกนะครับ มันมีวิธีให้ปลูกเยอะมากเลย ซึ่งผมก็ได้ตัดสินใจ ปลูกวิธีบ้านๆนะครับ ก็เป็นวิธีที่ได้ผลที่สุดนะครับ ไม่คลุกเคล้าไม่ผสมปุ๋ยเคมีอะไรสักอย่างครับ ก็ไม่ขุดหลุมอะไรสักอย่างนะครับผมจะขุดหลุมนะครับอ่าช่างกล้องดูสิ ขุดหลุมให้มันพอดีกับ ต้นกล้าทุเรียนนะครับที่ ที่เรา อ่าซื้อมานะครับดูนะครับ ให้มันเหลือโผล่ออกมานะครับโอ้โหดูนะครับโอ้โหขุดเจอไส้เดือนด้วยนะครับดูนะครับช่างกล้อง โอ้ไส้เดือนเยอะมากเลยนะครับนี่ ก็จะเล่นแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับมา ก็เราก็จะมาดู นะครับนะช่างกล้องดู วิธีปลูกทุเรียนบ้านๆนะครับก็ ดูนะครับ แต่ผมก็จะโรย ฟูรดานเข้าไปนะครับเพื่อป้องกันปลวกนะครับ ลองฟูรดานนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาตัดนะครับหา รากขดนะครับนี่ ดูนะครับ ต้นนี้อ่ารากขดมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เจอแล้วนะฮะรากขด นะฮะเจอแล้ว รากขดจากนั้น ใช้กรรไกรตัดเลย นะครับตัด อืมตัดตรงที่มันขดทิ้ง จากนั้น ก็เอาลงได้เลยนะครับ ดูนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ผมไม่ผสมอะไรเข้าไปสักอย่างเลยนะครับ เอาแต่ดินนะครับดินของมันจริงๆเลย จากนั้นเมื่อเราดูแล้วรากขดมันไม่มี เราก็ตัด เอาแผ่นนี้ออกนะครับ จากนั้นก็เกลี่ยดินนะครับ แค่นี้เองนะครับเนี่ยง่ายๆเลย ให้มันโผล่มานิดนึงนะครับ ก็ เป็นการปลูกทุเรียนที่ ง่ายมากเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่า อ่า อีกหน่อยมันจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ นี่นะครับแล้วก็เหยียบให้แน่นๆนะครับ นะเหยียบให้แน่นๆเลยนะครับผมไม่ผสมปุ๋ยคอกไม่ผสมอะไรสักอย่างนะครับระบบน้ำผมดีนะครับ แต่ตอนนี้คือปลูกไปก่อนอันนี้คือฤดูฝนเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็ แล้วก็เกลี่ยดิน แล้วก็เอาดิน นะครับนี่ นะครับแล้วก็ตรงนี้มันไม่เป็นที่น้ำขังนะครับไม่ต้องยกโคกนะครับ เมื่อวานก็ปลูกไปชุดหนึ่งแล้วนะครับเมื่อวาน ก็ ดูนะครับ วิธีการปลูกแบบบ้านๆไม่ผสมปุ๋ยเคมีปุ๋ยยูเรียอะไรสักอย่างครับ เดี๋ยว ค่อยปลูกทีหลังนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังรอให้มันโตก่อน พออย่างนี้ได้แล้วนะครับ ก็ โรย อ่าโพลีดานอีกรอบหนึ่ง นะครับ เพื่อป้องกันปลวกนะครับ นะครับเนี่ย ขั้นตอนครับอยู่ตรงนี้ น่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไป เราต้องหาไม้มายึด นะครับ เพื่อให้ต้นทุเรียน ไม่ยุกเยกไปไหนมา ไหนนะครับ ก็ มันจะได้โตไวนะครับ ผมปลูกอะโวคาโดนะครับ ปลูกเงาะผมก็ทำแบบนี้นะครับ ดูนะครับ เราก็ต้องมัดไว้ มัดให้ติดกับหลักให้แน่นๆนะครับ ให้มันไม่ต้องโยกเยกไปมา จนกว่ามันยอดจะเดินนะครับ จนกว่ามันจะโตกว่านี้ ก็เป็นการปลูกทุเรียนนะครับ ที่ไม่มีอะไรซับซ้อนง่ายมาก ดูนะครับ โอ้ มัด ผมจะมัดให้มันติดกับหลักอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ มันจะได้ อ่า ไม่โยกเยกนะครับ เวลามีลม นะครับ มีลมมีฝนนะครับ นี่ ช่างกล้องถ่ายใกล้ๆเลยนะครับ มัดไว้ ต้นนี้มัดสาม สาม สามมัด โอเค สามครั้งครับ นี่นะครับ ต้นทุเรียนหมอนหมอนทอง นี่นะครับ ปลูกด้วยตัวเอง ง่ายๆนะครับ นี่นะครับ ฤดูฝนนะครับ ยังไม่บังสแลนอะไรสักอย่างนะครับ ก็ปลูกไว้แบบนี้ให้เทวดา เทวดาดูแลไปก่อนนะครับ ก็คลิป การปลูกทุเรียนก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ